ไปเราจะขอให้คุณก้อง มานำเสนอเกี่ยวกับแผนธุรกิจงานขายของกลุ่มนะครับเชิญคุณก้องครับ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม นายณัฐพงษ์นาคมีตัวแทนของกลุ่มหนึ่งนะครับผม
หน้าตาดีเนาะ
พี่พอดีผมมาจากตัวแทนประเทศไทยจะมา นำเสนอสินค้า ในส่วนของหน้ากากอนามัยซึ่งตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าทางคุณพี่เนี่ยมีเรื่องของคุณภาพและศักยภาพในการที่จะนำสินค้าของบริษัทเรา เข้าสู่ตลาดในเวียดนาม คราวนี้เนี่ยสิ่งที่กระผมเนี่ยได้ทำการมอง ในรูปแบบของ ตัวสินค้าแล้วก็ การช่องทางการจำหน่ายเนี่ยผมมองเห็นแล้วว่าบริษัทของพี่เนี่ยมีศักยภาพ สามารถเป็นตัวแทนของประเทศไทยของเราในการนำ Product ชิ้นนี้ ได้ก็เลยยังจะมานำเสนอครับ
แล้วพี่ขายเฉาก๊วยกับเต้าฮวยอยู่จะเกี่ยวกันไหมคะ
ไม่เป็นไรครับตรงนี้เราคิดว่า มันสามารถใช้ได้ถ้าเป็นของเฉาก๊วยและเต้าฮวยเนี่ยเราก็สามารถให้กับพนักงานของเราเนี่ยใส่ได้
เต้าหวยเต้าหวย
เอาให้คนขายเฉาก๊วยกับเต้าฮวยของพี่ใช่ไหมใส่ไอ้นี่ใช่ไหม อ๋อจ้ะจ้ะ
อันนี้เราเล็งเห็นแล้วครับพี่อาจจะเป็นช่องทางธุรกิจอีกช่องทางหนึ่งในแขนงหนึ่งที่พี่จะทำเสริมควบคู่กันไป ครับผม
เหงื่อแตกเลยนะเนี่ย แล้วทำไมพี่ต้องใช้อะไรเนี่ยยี่ห้อของคุณอะไรเนี่ย
Product ของเราเนี่ยนะครับเป็นตัว หน้ากากอนามัย
เดี๋ยวแต่
จะมีข้อดีเนี่ยอยู่หลายข้อก็เรื่องของข้อแรกสินค้าของเราเนี่ยได้รับมาตรฐาน ISO แล้วก็มาผ่านมาตรฐาน OEKO-TEX แล้วก็ในส่วนของตัวสายรัดหูเนี่ยเราทำจากเส้นใยสแปนเด็กก็คือรัดแล้วไม่เจ็บหู ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัว top form ของประเทศไทยแล้วก็เราก็มีส่งออกต่างประเทศด้วย
จ้ะแล้วไงต่อ
คราวนี้เนี่ยก็เลย คิดว่า อยากจะมาหาทางพี่บริษัทที่ช่วยเป็น คู่ค้าพันธมิตรของทางเรา
แต่ว่าเวลาพี่มีถังเฉาก๊วยกับถังเต้าฮวยใช่ป่ะแล้วก็เอาไอ้เนี่ยวางข้างๆใช่ไหมหรือยังไง
อ๋อไม่ฮะ
พี่ขายยังไงนะ
ตรงนี้เนี่ยอาจจะให้ทา
พี่ไว้วางข้างๆถัง
งพี่เนี่ยช่วยรบกวนคือด้วยความที่ว่าผมมองบริษัทพี่ออกแล้วว่าสามารถที่จะเข้าไปเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถติดต่อกับทางภาครัฐและเอกชนได้ ก็คืออยากจะให้ทางคุณพี่เนี่ยช่วยไปทำการ present สินค้า ถ้าไม่สะดวกที่จะ present อาจจะเอาทีมงานของผม บริษัทของผมเข้าไปร่วมทำการ present สินค้าให้กับทางภาครัฐและเอกชน
สรุปจะให้พี่ไปเป็นเซลล์ของคุณ ไปขายไอ้หน้ากากอนามัยเนี่ยนะไอ้ที่ไม่เจ็บหูที่อาจารย์เคที่คุยเจอกันคราวที่แล้วเนี่ยพอดีเวลาหิ้วน้ำเต้าหู้ใช่ไหมมันก็หนักไงก็ว่าจะซื้อสายพานเส้นเดียวนี่มาทั้งแบบนี่ไม่มาแบบคอนโวย่งโวเยอร์เลยเหรอเนี่ย
โอ้พี่คิดได้ดีมากเลยครับแต่ผมเชื่อว่าถ้ามันจะดีกว่านี้เนี่ยถ้าพี่อยากจะทำตลาดให้กว้างมากขึ้น นะครับตรงนี้นะครับตอนนี้ตลาดน้ำเต้าหู้ตลาดเต้าหวยเป็นยังไงบ้างภาพรวมมาพี่
โอ้ยดีมากออเดอร์ล่วงหน้าแถมส่งออกนอกประเทศอินโดอีกนะเนี่ย
นั่นแหละตอบโจทย์เลยครับธุรกิจของเราจะตอบโจทย์ของพี่ครับในเรื่องของการผลิต
หมายถึงสายพานลำเลียงถึงประเทศไทยเลยใช่ไหม
รับประกันได้ ไม่ใช่ครับพันลำเลียงในบริษัทของพี่นะครับแต่มันจะช่วยลดแรงงานนะครับเพราะตอนนี้ค่าแรงในเวียดนามในอินโดนีเซียเขาเพิ่มมากขึ้น และก็ที่สำคัญก็คือจะช่วยลดขั้นตอนต่างๆลงไปนะครับและสำคัญที่สุดเลยพี่สามารถที่จะเพิ่มกำลังการผลิตไม่ได้ขายเฉพาะในร้อยเกาะอินโดนีเซียแต่สามารถไปขายถึงฟิลิปปินส์ได้ด้วย
เกิดว่าตุ้มบอกเอ๊ะแล้วจะไปขายใครเพราะว่าไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องของธุรกิจตรงนี้ทางเราก็มีทีมเข้ามา support ให้อย่างที่แจ้งนะคะพี่เดี๋ยวเราจะมีคนเข้ามา training ว่าเอ๊ะธุรกิจของเราเนี่ยมันเหมาะกับการขายในประเภทไหนบ้างนะคะแล้วก็เทคนิคการขายต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องถึงของการทำการตลาดด้วยก็เราจะได้เข้ามาช่วยกันทำการตลาดร่วมกันด้วยนะคะ
ถ้าเป็นเราว่าไง ให้ผ่านหรือไม่ผ่านสองคำตอบ ผ่านเหตุผลเพราะ
ปิดการขายได้
โร เหตุผลเพราะ ค่อนข้างคุมเกมได้อยู่ไหม แต่มีอะไรเป็น weak อยู่ไหม weak อ่อนอ่อนมีจุดอ่อนอยู่ไหมฮะ คืออะไรครับ
เน้นผลิตภัณฑ์มากกว่า
เน้นผลิตภัณฑ์มากกว่า โอเคได้ ก็โอเคครับเขาอาจจะไม่ได้แก้ตัวแทนเขานะเวลาเขาสั้น <laughs> นิดหนึ่ง พอยที่อยากคอมเมนต์ในกรณีที่คุณไปกันเป็น มากกว่าหนึ่งคน มากกว่าหนึ่งคนพยายามเตรียมกันดีๆเรื่องกลยุทธ์การ present ใครจะอยู่ช่วงไหนช่วงไหน แล้วคนไหนทำหน้าที่อะไรอ่ะอย่าขัดกันเอง
ของบริษัทไทยวาพลาสติกทั้งหมดเลยนะคะ มีครบตำแหน่งเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะเพียงแค่ขอตัวแทน2คนขึ้นไปเจรจาหาคู่ค้านะคะ ตามบอร์ดที่เห็นเนี่ยค่ะ เป้าหมายของเราเนี่ยเราจะบุกไปที่ประเทศเวียดนาม แล้วก็มุ่งไปที่โฮจิมินห์ซิตี้ด้วย แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานี้ขอแนะนำ เพื่อนร่วมทีมนะคะ เพื่อนร่วมทีมจากบริษัทไทยวาพลาสติกจำกัด เริ่มจากที่คุณเอกชัยคุณคงทรัพย์ค่ะ ตำแหน่งที่เราจะไปพบลูกค้าตอนนี้นะคะ คุณเอกชัยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดค่ะ ก็คิดว่าน่าจะมีตำแหน่งพอสมควรที่จะคุยกับผู้ค้าได้ให้เกียรติกันพอสมควรนะคะ โดยมีผู้ร่วมทีมไปก็คือคุณอภิชาพันธานนท์นะคะแสดงตัวค่ะ คุณอภิชาตำแหน่งผู้จัดการขายภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ซึ่งเป็นคนที่รับผิดชอบพื้นที่นี้โดยตรงเลย ก็มีความคุ้นเคยกับลูกค้าหรือคู่ค้าในพื้นที่นี้มาหลายปีศึกษากันมาก่อนที่เราจะเข้าไปที่ตลาดอาเซียนเสียอีกนะคะ เพราะว่าประวัติของเราเรามีการขายไปที่ประเทศพม่าแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีว่าเราจะเข้าไปที่เวียดนาม เพื่อจะดูซิว่าเวียดนามกับพม่ามันต่างกันยังไงนะคะ สมาชิกท่านต่อไปคุณสุรพงษ์โสพลกิจค่ะ คุณจิโรภาสคุณสุวรรณค่ะ คุณดวงทิพย์และเหตุหาร คุณสาวินีเตวกุล และดิฉันสมรักประกอบชีพค่ะยินดีค่ะ
วันนี้ผมมาพบลูกค้าซึ่งเป็นชาวเวียดนามนะครับ ไปทางสิงคโปร์นิดหน่อย
ผมว่าเผ่ามงอ่ะ
ก็สวัสดีครับพี่ครับ ผมมาจากประเทศไทยนะครับคุณพี่ เป็นคู่ค้าชื่อพี่ตุ้มนะครับ ครับผมนะครับผมมาจากเป็นผู้อำนวยการ
กลุ่มที่4นะคะก็สมาชิกนะคะเริ่มจากดิฉันนะคะดิฉันชื่อพิชยพัฒน์ทองศรีเกตนะคะถัดไปค่ะเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่มานำเสนอวันนี้นะคะ
ธัญดาวิทูลาภรณ์ค่ะ
สวัสดีครับปัทวีโกติเสถียรกุลครับ
ค่ะกัญญาภัคค่ะยอดอานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะไอรัตน์โชคสมบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะบุญทองอธิปัญญพงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สุภาวดีลิ้มแดงสกุลค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สบายดี
สบายดี <laughs> ค่ะวันนี้นะคะ
อีสานได้บ่
อ๋อ เบาได้
เบาได้อยู่
ได้โอ้ <laughs> เบาได้อยู่ค่ะวันนี้หนูเป็นแผนกการตลาดนะคะหนูพาพี่เจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์ชื่อเพียวเมจิกนะคะพี่ตุ้มลองคลิกดูเป็นน้ำมันมะพร้าวจากธรรมชาติอะค่ะหนูขออนุญาตให้พี่เขาแนะนำที่มาของผลิตภัณฑ์เรานิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้ม สมัยก่อนน่ะตุ้มเราอันนี้มันเป็นสินค้าที่ตั้งแต่ทุกคนรู้จักแล้วว่ามะพร้าวตั้งแต่เมื่อก่อนน่ะคุณแม่หนูอ่ะเขาแบบหนูก็แปลกใจว่าทำไมอ่ะผมเขาถึงได้ยังแบบไม่ค่อยขาวไม่ค่อยอะไรแล้วผิวก็ดีเขาเอามะพร้าวเนี่ยไปเคี่ยวแล้วมันก็จะขึ้นขายขึ้นมาอะไรตรงนี้ค่ะเราก็เอาตรงนั้นมาทำแต่ณปัจจุบันเนี้ยเรามาทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้เพราะว่ามันช้าแล้วมันไม่พอ เนี่ยเราก็เลยใช้วิธีการทันสมัยหน่อยแต่ว่าเป็นธรรมชาติโดยการสกัดเย็น
เพื่อนครับก็ผมหลายๆท่านที่นี้นะครับก็เป็นตัวแทนของกลุ่ม 5 นะครับเป็นกลุ่มสุดท้ายของในวันนี้นะครับในหัวข้อของการบริหารงานขายเชิงรุกนะครับของ AEC นะครับผมธีรชัยวิเศษจันทร์ครับแล้วก็เดี๋ยวน้องบิ๊กจะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักก่อนนะครับก่อนที่เราจะรู้ว่าเป้าหมายที่เราจะเดินทางไปทางประเทศสปป.ลาวเป็นยังไงบ้างกับเรื่องชุดชั้นใน นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสมาชิกในกลุ่มของเรานะคะก็จะมีพี่นกธีรชัยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็พี่กีรตินะคะค่ะแล้วก็ พี่สุนิพาพรค่ะ แล้วก็พี่นุนะคะดานุพงศ์ค่ะ แล้วก็พี่พึ่งค่ะ ส่วนหนูนะคะเบนซ์เกษรเจริญเรื่อง
ค่ะ สบายดีค่ะ อุ้ย ตอนนี้ มีแบบเปิดร้านชุดชั้นใน
โอ้
ขายทุกยี่ห้อเลยโอ้โหตั้งแต่บนยันล่างล่างยันบน
โอ้โห มะละกอขายบอ
ขายอยู่
ขายอยู่มะละกอ อันนี้จินตนาไหมพี่ตุ้มมะอันนี้ดีกว่าจินตนา
มีทุกยี่ห้อมีทุกยี่ห้อ
อ๋อเลย
เลิกขายเฉาก๊วยเต้าหวยเลิกขายมอเตอร์ไซค์แล้ว
ไม่ขายแล้ว ชุดชั้นในด้วย
ขายสุสนใน
โอ้ขาย
สุสนใน
พี่ตุ้มขายมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ยขายมา5 ปีแล้ว5 ปี
5 ปีเลยเหรอครับ
แมน
เก็บสต็อกเยอะไหมพี่ตุ้มไหม
โอ้ยเยอะเหมือนกันนะ
เนอะ
โอ้มันสีไส้ครับแบบ โอ้สารพัดแล้วก็ทำทุกสารพัดยี่ห้อ
โอ้ เป็นพันพันล้านเลยพี่ตุ้มนะ
แมน
โอ้โหวันนี้นะทำให้พี่ตุ้มสต็อกหายหมดเลยเอาไหม
อีหลี
เอานี่นะ
อีหลีตัว
ครับครับได้พี่ตุ้ม
ครับ
โอเคก่อนเบรกขอคอมเมนต์ภาพรวม มันก็คือตรงกับสิ่งที่ผมเคยเจอมาตลอด ขออนุญาตนิดนึงเมื่อกี้ก่อนพัก ก่อนที่เราเบรกเมื่อเช้าแล้วให้พักยาวจำได้ไหมผมบอกว่า สุดท้ายเวลาเราไปเปิดตลาด AEC นะครับเอานะ โอเคฟังกันอยู่ไหมครับฮัลโหล กำลังจะให้ไฮไลท์แล้วนะครับ เวลาเราไปที่นั่นจริงๆเนี่ย เราต้องไปขายเลยนะ ธุรกิจเป้าหมายคือหา partner พันธมิตรถูกไหมครับแล้วผมมีเขียนคำว่าอะไร คู่ค้า ถูกไหมครับ จะมีข้อสอบไหมไอ้ post test เนี่ย มันจะมีข้อหนึ่งเนี่ยข้อ8ข้อไหนคิดว่าข้อ8ผมถามว่า ข้อนั้นถามว่า ระยะยาว ครับพวกท่านตอบว่าอะไร ส่วนมากที่ตอบตอนนี้ ที่เขียนตอบไปแล้วตอบสามารถตอบว่าอะไรครับไม่รู้ขีดไปอยู่ไม่ได้อ่าน ฮะ ผมมั่นใจเดาว่าหลายท่านอาจจะหลงไปตอบคำว่า คู่ค้า นะครับเพราะผมมีใคร keyword คำว่าระยะยาวถ้าระยะยาวเราต้องตอบคำว่าพันธมิตร ธุรกิจงั้นสิ่งที่เราจะตั้งใจไปเปิดตลาดที่นั่นเราก็ต้องถามบริษัทหรือผู้บริหารหรือเจ้าของบริษัทควรจะทบทวนเองก่อนว่าที่ไปจะไปหาคู่ค้าระยะยาวหรือแค่ไปหา ระยะสั้น โอเค แต่ถ้าเราจะไหนๆมันเป็น AEC จริงๆแล้วถ้ามันไม่ได้เป็น AEC อ่ะข้อแนะนำ จะไประยะยาวและสั้นก็เรื่องของคุณแต่ไหนๆไม่ได้รวมกลุ่มเป็น AEC กันแล้วทำไมไม่ตั้งเป้าหาคู่ค้าระยะยาวที่ภาษา ธุรกิจสมัยนี้เขาเรียกว่าพันธมิตร ธุรกิจ นี่คือข้อ8คือฝึกให้ท่านคิดหน่อย เขียนไหม คู่ค้ามันหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่คู่ค้าระยะยาวเนี่ย หายาก กว่าจะเจอ เข้าใจยังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะรุกตลาดจริงๆข้อแนะนำวิธีการขายอะไรก็ได้อย่าลืมว่าเราขายเพื่อตั้งเป้าหาคู่ค้าระยะยาวจริงไหมมันไม่เหนื่อยมันต้องบินไปบินมา มันเหนื่อยนะ ลงทุนสูงนะโอเคไหมครับคราวนี้อีกข้อหนึ่งก็คือว่า หลายท่านที่ทำที่ perform role play ไปแล้วเนี่ยส่วนมาก เห็นด้วยไหมสถิติ5กลุ่มส่วนมากเกิน 50 เซนที่เห็นก็คือจะขนาดย้ำและขาดเรื่องขายความเป็น เพื่อนเยอะ เพื่อนมาก่อนบริษัทบริษัทอาจจะหลุดไม่เป็นไรเวลาชีวิตจริง คุณก็ไม่หลุดหรอกมันก็กลับมาเองเพราะคุณไม่หลุดเพราะอะไรรู้ป่ะมันมีเครื่องมือตัวนึงที่มันไม่หลุด โดยธรรมชาติที่คุณจะไม่หลุดที่จะขาย company profile คืออะไรวะ นามบัตร ถูกต้อง มีใครเดินทางไปเมืองนอกแล้วติดลืมนามบัตร ถ้ามีลืมจริงลูกน้องคุณลืมคุณไล่มันออกเลยขากลับมา นามบัตรไม่ควรจะลืม เข้าใจไหมครับแล้วถ้าตัวคุณลืมอ่ะยิ่งไปกันใหญ่เลย
ไล่ตัวเองออก
ไล่ตัวเองออกซะ ปิดบริษัทซะ อันนี้เรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยคุณไม่ลืมหรอกเพราะในนามบัตรมันติดอยู่แล้วแต่ชอบลืมเรื่องขายความเป็นเพื่อน ขายความเป็นเพื่อนมีเทคนิคอยู่2อย่างยังไม่บอก หนึ่ง ก็คุยกับเขาเรื่องกระจุงกระจิงเขาเป็นใครพี่น้องกี่คนคุณพ่อคุณแม่ยังไง คุยบิ๊บสั้นๆง่ายๆให้คุณรู้จักเขาหน่อย นะแต่เขาบอกว่าเขาชื่ออะไรนะมิสเตอร์มิทูสมมติเป็นพม่า แล้วนามสกุลอะไร
ไม่มี
เกิดเขาบอกว่าอ๋อพม่าเขาไม่มีนามสกุลอ้าวคุณได้มีความรู้ประชาความรู้ประเทศนั้นเลยว่าประเทศนั้นไม่มีนามสกุลคุณก็มีเรื่องคุยกับเขาเยอะแยะไปหมดแหละ ถูกป่ะก็คุณจะได้เรียนรู้ culture โดยตรงกับคนท้องถิ่นก่อนที่คุณจะไปคุณได้เรียนรู้จากในเมืองไทยจาก Google หรือจากผมที่ให้ข้อมูลแต่เวลาคุณไปเจอจริงๆอ่ะเขาเรียกว่า survey ตลาดโดยตรงแล้ว สำรวจตลาดตอนที่ขายความเป็นเพื่อน